อีสไปเดอร์แมนหนีสไปเดอร์แมนหนี
เออ โอ้โหล้อเลียนเหรอล้อเลียนเหรอเอาสักแม็กไหมล้อเลียนเหรอเอาสักแม็กไหม
ขอล้อเลียนนะ
คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้นมิได้มีเจตนาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความแตกแยก แตกนอก หรือแตกในใดๆทั้งสิ้นผู้ชมที่รับชมโปรดไปรับสังฆทานก่อนรับชมไออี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 
ช่วยด้วยครับฮีโร่ช่วยด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยได้อะไรเนี่ยกูโดนแทงอยู่โอ้เด็กสมัยนี้โหดเกิน มาดิมาดิหนึ่งหนึ่งกับฮีโร่เปล่าหนึ่งหนึ่งกับมาดิมา อย่าให้ฮีโร่ต้องโกรธนะฮีโร่โกรธแล้วแบบตายหมดนะเนี่ย โกรธแล้วนะโกรธแล้วนะถือปืนแล้วนะ เอาดิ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 มา เรียบร้อยเป็นไงครับผมจัดการให้แล้วครับเนี่ย ให้ตำรวจให้เอาศพโจรไปไว้ไหนอ่ะ ให้โจรไปไหนอ่ะ
เออไปไหนก็ได้ครับ
ผมไปทิ้งลงน้ำนะถ้าเป็นผมอ่ะ
โอเคโอเคทิ้งลง ตำรวจโหดเกินให้เอาศพโจรทิ้งลงน้ำ จมน้ำไปได้โจร แล้วคนตำรวจจะทำอะไรอ่ะ แล้วคนตำรวจเอา ศพไปไหน
ผมจะไปเอาศพไปเก็บครับ
เอาไปเก็บไหนอ่ะ
ตรงภูเขานู้นครับ
โอ้ ไปข้ามหมกภูเขาเลยเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง
ครับโอเค เอาเฮลิคอปเตอร์ขนศพเลยเหรอเนี่ย เอ้ยไปด้วยเอาโหนใหญ่ไปไม่ได้ ทิ้งศพลงน้ำ ใจนะครับอย่าเพิ่งกินขี้ควายครับอย่าเพิ่งกินขี้ควายครับ
ก็พอดีหิวอ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรครับถ้าเกิดไม่มีตังค์จริงๆเดี๋ยวผมขโมยตังค์มาให้ครับอย่าเพิ่งกินขี้ควายเลยนะครับมันไม่ดีครับ
ถ้าเราไม่มีตังค์เราหิวไม่ไหวแล้ว
โอ้กินอย่างอื่นก็ได้ครับขี้ควายมันไม่อร่อยนะครับ ไอ้ตำรวจเอาเขาไปเอาข้าวในคุกมาให้เขากินนะครับ
ไปครับไปครับเข้าคุกครับไปเลยครับไปเร็วๆครับ
เอาข้าวให้เขากินหน่อยเขากินขี้ควายผมเห็นแล้วผมสงสารอ่ะ
ก็มาดิก็มาดิ
เลยบูลลี่อ่ะเอ้ยบูลลี่ประเทศลาวเกินเฮ้ยบูลลี่อ่ะเฮ้ย
ทำอะไรกันอ่ะวัยรุ่นเฮ้ยทะเลาะกันเหรอ
บูลลี่แหละเอ้ยเขาเอ้ยคุณเขา
ใจเย็นอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
เขาเหยียดสัญชาติเขาเหยียดสัญชาติ
อะไรบอกว่าพี่แต่ง
ใครว่าท่านชาติชาติใครว่าท่านชาติชาติ
ไม่ได้ว่าบอกว่า สัญชาติไม่ใช่
อ๋อสัญชาติหรือว่าท่านชาติชาติระวังนะท่านชาติชาติ พ่นลมใส่บ้านปิวหมดเลยนะ อันนี้มาทำอะไรกันหน้าโรงพยาบาลเนี่ยอย่ามาก่อความวุ่นวายให้โรงพยาบาลนะระวังตำรวจมาจับเอานะ
จะมาเป็นสไปเดอร์แมนครับจะเป็นสไปเดอร์แมนครับ
ผมมานั่งตูดตูดหมอครับ
อุ้ยตุยตูดหมอ เกินเกินเกินจับเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนพ่นน้ำขาวใส่เลยนะพ่นน้ำขาวใส่เลยนะ
หนีเร็ว
เฮ้ยเกินเกิน อีสไปเดอร์แมนหนีสไปเดอร์แมนหนี
เออ โอ้โหล้อเลียนเหรอล้อเลียนเหรอเอาสักแม็กไหมล้อเลียนเหรอเอาสักแม็กไหม
ขอล้อเลียนนะ
คุณสไปเดอร์แมนซื้อหวยไหม
แต่ว่าหวยมันติดลบอยู่นะครับจะให้ซื้อแล้วครับ
เฮ้ยมันซื้อได้มันซื้อได้
โอเคโอเคใบละ50นะทำไมมันถูกถูกแปลกๆอ่ะอันนี้หวยปลอมหรือเปล่าทำไมถูกจังเลยอ่ะ
เฮ้ยหวยจริง
ปกติมันใบละ80ไม่ใช่เหรอ
มันมีหลายราคา
อ๋อซื้อ
ถูกไหม
มันต้องปกติมันซื้อกี่ใบอ่ะถึงมันจะถูกอ่ะ
ฉันไม่รู้อ่ะบางคนก็ซื้อใบเดียวก็ถูกเลย
เฮ้ย
แต่ใครก็ไม่ถ้าไม่มีดวงก็หลายใบอยู่อ่ะ
อ๋อไม่มีดวงก็หลายใบ
คุณสไปเดอร์แมนไม่มีดวงแน่เลยอ่ะ
ไม่มีดวงแต่ว่า10ใบแล้วเนี่ยมัน500 <laughs> บาทแล้วเนี่ย
500 บาทเออทำไมเร็วจังเลยครับ
อันนี้นี่ขายหวยมานานยังครับ
<laughs> เคยนานแล้วครับ
ขายนาน ขายได้กี่บาทแล้วอ่ะ
เอาไม่รู้สิ
แล้วตั้งแต่ขายมานี่มีคนถูกยังเนี่ยครับ
มีเยอะมาก
โอ้จริงเชื่อดีไหมซื้อไปตั้ง20ใบทำไมไม่ถูก
เยอะมากเยอะ เอาไม่มีดวงไงไม่มีดวง
โอเคแสดงว่าต้องไปไหว้พระเพิ่มดวงใช่ไหมนะถึงจะได้
ต้องไหว้พระทำบุญบ่อยๆแล้วแหละต้องพึ่งพระ
อ๋อ มีขายไหมมีขายสังฆทานด้วยไหมทำเป็นขบวนการเลยไหมมีขายไหมสังฆทาน
เฮ้ยมันมีไหมอ่ะมันไม่มีไง มันไม่มี
ไปเป็ดเป็ด
สวัสดีครับ
กาบกาบ เป็ด เฮ้ยอันนี้น่ะเป็ดจริงเนี่ยตัวสีเหลืองอะเป็ดปลอม
ไม่เขาคือห่าน
เป็ดเป็ดอันนี้เป็ดอันเนี้ยเป็ดปลอม
ดูยังห่าน
ตัวเหลืองๆอะเป็ดปลอม
ห่านมันสีขาว เป็ดมันตัวสีเหลือง
ไม่เกี่ยวเป็ดมันตัวสีเหลืองแค่ตอนเด็ก
ห่านมันตัวสีขาว
ไม่เป็ดมันตัวสีเหลืองแค่ตอนเด็กนะ
กูเถียงอะเถียงเด็กผิดกันหรือเปล่า
อ๋อ ใจเย็นใจเย็นแค่เถียงเฉยๆอย่าฆ่าอย่าฆ่า โอ้โหอันนี้ก็รุนแรงกันเกิน เฮ้ยเป็ดช่วยด้วยมีคนเอาควายชนสไปเดอร์แมนช่วยด้วยจัดการให้หน่อย
ไม่ช่วยไม่ช่วย
โอ
ลูกซองก็มีลูกซองก็มีไม่ยิงอ่ะ
้ เอาลูกซองมันเอาไปยิงคนไม่ได้เอาไปยิงควาย
นะก็ยิงคนสิ
เอาคนมันอยู่บนหลังควายมันยิงไม่ได้
ก็ยิงคนบนหลังควายนั่นน่ะ ไม่เจอกันหรอ
เขาขับหนีแล้วเขาขับหนีแล้วไม่ยิงละ เฮ้ยเบนเทนขโมยของทำไมเบนเทนทำไมไม่ไปจับเอเลี่ยนฮะ
ยังไงเรา
<laughs> โดนไปดีเบนเทน
คุณจะไปจับเขาได้ยังไงเขาจะทำมาหากิน
อ้าว เขาไม่ได้ทำมาหากินเขาขโมย
ใจร้าย
เอา
โรคจิตไม่พอยังจะใจร้ายอยู่
เขาขโมยของกูจับก็ผิดเนาะโอ้ เฮ้ยเบนเทนทำไมไม่ไปช่วยจับเอเลี่ยนน่ะฮะ
ไม่มีเอเลี่ยนให้จับครับหาตังค์ไปช่วยปู่ไหมครับ
เอาปกตินายเป็นฮีโร่ไม่ใช่เหรอทำไมนายถึงกลับตัวกลับใจเป็นคนชั่วอย่างนี้
คือผมหาตังค์ไปช่วยปู่แม่ไง
ปู่แม็กเป็นไรปู่แม็กเป็นมะเร็งเหรอหรือว่าขับรถขาหัก
ป่าว่าครับเขาเหมือนเป็นแบบเส้นเลือดในสมองแตกครับต้องผ่าตัด
อ๋อ แต่ว่าแป๊กก็ไปหาตังค์ทางอื่นได้นะ <laughs> เอาพูดไม่นานขาดคำก็จะมาขโมยอีกยศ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 
แบบนี้มันได้ไวดีครับผมชอบโอ้
เอาหายตัวหาย <laughs>
โอ้ย
เอ้ย ทำไมเป็นขโมยอย่างนี้
สไปเดอร์แมนสวยสวยสไปเดอร์แมนสวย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 
ผมโหดมากเลยครับต้องอย่างนี้ต้องให้อย่างนี้ต้องให้เงินเดือนผมเพิ่มแล้วครับ
อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋
พี่จะไปละแมนจับเขาทีพี่
อาจารย์เอ๋
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจับให้ระดับฮีโร่ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่ขนาดนี้ต้องจับได้
อยู่นี่ไง อยู่นี่ไงจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วครับจะถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับคุณจะถึงแล้วจะถึงแล้วครับคุณถึงแล้วถึงแล้ว
โดนแน่โดนแน่โดนฮีโร่จับแน่ก็อดซิลล่า
ครับ นิดเดียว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 
อืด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 
นิดเดียวครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับ นิดเดียวครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับ
เรียบร้อย
ครับ
เออเป็นไงล่ะ
แมนก็เทเลยอ่ะ
เก่งไหมเก่งไหมผมเก่งไหมชมหน่อยชมหน่อย
เอ้ยเก่ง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 
โอเคโอเค
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
โอ้โหล้อเลียนสไปเดอร์แมนแถมยังขโมยของไม่ได้อย่างนี้ทนไม่ได้โดนแน่ เอาลูกซองไปกิน
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจ็บนะเจ็บนะลูกซองมันเจ็บนะไม่ใช่เบาๆนะลูกซองอ่ะ
ใจเย็นครับพี่
โอ้ยใจเย็นแล้วใครยิงตูดกูเนี่ยกูจะจับโจรมายิงตูดกูทำไมเอ้ย
ไปไหนได้ ไปเข้าทางไหนได้เอ้ยเอ้ยเกิน
โดนดักหน้าเป็นไงล่ะเรียบร้อย
ไป
ต่อยเปล่าต่อยเปล่า
โอ้ย โอ้ย อะไรนะครับอะไรนะครับ
อะไรครับฮัลโหลอะไรครับอะไรครับ
จะต่อยกับสไปเดอร์แมนเหรอครับลองสักหมัดไหมล่ะครับ ผมโหดนะผมโหดนะ
มาเลยครับมาเลยครับผมพี่กลัวหรอก
ผมเป็น
แล้วก็จะคุยอะไรครับเควิน
ซูเปอร์ฮีโร่นะเฮ้ย เอานอนไปดีนอนไปดี
มาดีมาดีต่อเลยต่อเลย
โอ้ย ซ้ำศพโดนซ้ำศพ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สนใจรับจ้างฮีโร่ส่วนตัวไหมครับ พอดีว่าผมว่างงาน
อ่า
เมื
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
องนี้โจรเยอะครับผม ทำอันนี้ได้นะครับเนี่ย
โจรเยอะ
ผมยิงใยได้ยิงใยได้ตีลังกาได้ด้วยดูนะวุบนี่เป็นไงเท่ไหม
แล้ว
สนใจไหมครับ
อื ถ้าผมปล้นนี่โดนจับไหมอ่ะ ไม่โดนใช่ไหมโอเค
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เออ ไม่โดนครับลองไปดูครับไม่โดนแน่นอน
ใช่ไหม โอเค
เป็นไงครับปล้นแล้วโดนจับไหมครับไม่โดนใช่ไหมครับ
คุณจะตามผมมาทำไมอ่ะ
อ๋อผมเป็นบอดี้การ์ดไงครับผมเป็นบอดี้การ์ดผมคุณรับจ้างผมแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอยู่ตรงนั้นกันอยู่ตรงนั้นกันอยู่ตรงนั้นกันหยุดหยุดก่อนหยุดก่อน
เอาก็เป็นบอดี้การ์ดไงครับเผื่อตำรวจมาจะช่วยกันตำรวจให้ครับ
หยุดก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เอา เดี๋ยวช่วยกันตำรวจให้เอง
มูจิช่วยเราด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไม่นะไม่นะอย่าจับเขาอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเขา ขโมยครับ
อย่าอย่าสไปเดอร์แมนอย่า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 
ไม่ผมไม่จับผมจะช่วยเป็นบอดี้การ์ดครับพอดีเขารับจ้างผมเป็นบอดี้การ์ดครับผมมาช่วยทำงาน
สไปเดอร์แมนอุ้ยสไปเดอร์แมน
โอ้ยทำไมเพื่อนดำดิน
สนใจ
ไปโผล่ออกท่อน้ำ
สนใจมานั่งรถเป็ดไหม
กลัวนั่งกลัวนั่งเราจะดำดินเหมือนคนเมื่อกี้ครับ
มีนะรถเป็ด
หัวหน้าคนหายสุดแล้ว
ไม่ดำไม่ดำโอเคดำเออนั่นแหละ
เออดำ
เดี๋ยวโอ้โห
ดำนั่งไม่ได้ดำ
คุณมูอีคุณมูอีหนักอะ
เฮ้ยทำไมคุณไปขโมยของมาเหรอ
สไปเดอร์แมน โอ้ไม่ได้ขโมย
เฮ้ยขอนั่งด้วยขอนั่งด้วยเฉยไม่จับแน่นอนไม่จับไม่จับ
ครับใช่ใช่ไม่จับครับไม่จับไม่จับไม่จับ
จับรถเลยครับจับรถเลยครับ
<laughs> คนตามจับเต็มเลย เฮ้ยธานอสท่านชาติชาติ
<laughs>
ชาติชาติไปไหนครับชาติชาติ
ไล่ไล่ไล่จับครับไล่จับครับช่วยชาติช่วยชาติอยู่ครับช่วยชาติ
เฮ้ยทำไมท่านชาติชาติไม่ใช้ time stone ย้อนเวลากลับมาครับเขาจะได้จับได้
อ๋อ ของปลอมครับของปลอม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 
ผมพร้อมก็มี
วิ่งล่ะ
โอ้โอ้สไปเดอร์แมน
ไปไหนครับไปไหนขโมยของแล้วจะหนีไปไหนครับ
อย่า
อยากให้จับไหมครับถ้าไม่อยากให้จับส่งตังมาแบ่งกันคนละครึ่งครับจะปิดช่วยปิดปากเองครับ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ครับไหนขอตังเอาตังมาครับ มาครับเอามาไม่งั้นผมจับแน่เอาส่งตังมาเดี๋ยวนี้
ตาม ตามผมมา
อ๋องั้นจับเลยผมไม่ให้ตังจับเลยทั้งนั้นอะ
ไม่
<laughs> เรียบร้อย